สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
น้าค่อมครับ น้ามีเรื่องราวสยองขวัญแบบสุดๆมาเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะ
พูดง่ายๆว่าที่สุดของแจ้ เล่าเลยนะ ช่วงนั้นน่ะน้าสับสนมากน้าทำอะไรไม่ถูกอะ แต่พอน้าตั้งสติได้ น้าตัดสินใจ เอานิ้วเนี่ย แหย่เข้าไปในรูผี แล้วก็ควงควงเอ็งเชื่อไหม มันร้องคำควรมาก น้าแหย่เข้าไป มันจะแฉะยังไงไม่รู้ล่ะบอกไม่ถูกอะ เฮ้ยแต่น้าก็ยังมั่นใจนะว่ามันไม่ใช่ผี
โหนะ แชร์ขนาดนั้นเลยนะ
เพื่อความสบายใจ น้าเลยขอมันแหย่ซ้ำ เท่านั้นแหละ
ผี
1,000,000%
โหขนลุกเลยนะเนี่ย
รายการน่ากลัวดีนะครับ
เฮ้ย
เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย สองครั้งแล้วเว้ยเหี้ย
โอ้ย มึงจะร้องโหยหวนทำไมวะ อย่ามารักกูเลยมึงกับกูอยู่ด้วยกันไม่ได้กูมีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้ว เฮ้ย อาขอโทษ
อะไรของน้าเนี่ยนะ แล้วที่น้าบอกว่าเรื่องเกิดในห้องแต่งตัว บอกได้ไหมว่าที่ไหน
พี่จ่อยปล่อยหุ่น
มองอะไร แคบๆไว้จับน้าค่อมไว้เลย ตัดเข้าโฆษณาได้เลยตามหมอผีมา
ก็ไม่เลวนะ